สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะ เด็กๆ อี พี นี้นะคะจะเป็น อี พี ที่ ห้าขีดหก นั่นก็คือเป็น อี พี ในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า ร้อยละนะคะ เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้นั่นก็คือการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละ โดยใช้ความรู้เรื่องบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ซึ่งตอนนี้จะเป็นตอนที่หนึ่งนะคะ และก็เรื่องบัญญัติไตรยางศ์นะคะ เราได้เรียนมาแล้วใน อี พี เอ่อ ขออภัยค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ และการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ คุณครูขอทบทวนความรู้เดิมเรื่องบัญญัติไตรยางศ์ก่อนนะ เพราะว่าหลายคนอาจจะลืมนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ บัญญัติคือข้อกำหนด ไตรแปลว่าสามนะคะ ยางคือบรรทัด นั่นก็คือข้อกำหนดสามบรรทัดนั่นเองนะคะ เด็กๆ มาดูตัวอย่างกันนะคะ อาหารสุนัข สามสิบ กิโลกรัม บอยใช้เลี้ยงสุนัขตัวหนึ่งได้แค่ สิบสอง วัน ในเดือนเมษายน บอยต้องซื้ออาหารให้สุนัขตัวนี้อย่างน้อยกี่กิโลกรัมนั่นเองนะคะ เด็กๆ บรรทัดที่หนึ่งเราจะเขียนว่าอย่างไรดีคะ ใช่แล้วค่ะ เวลา สิบสอง วัน บอยใช้อาหารเลี้ยงสุนัข สามสิบ กิโลกรัมนะคะ บรรทัดที่สองค่ะ เวลาหนึ่งวัน บอยใช้อาหารเลี้ยงสุนัขเศษ สามสิบ ส่วนด้วย สิบสอง กิโลกรัมนะคะ เด็กๆ และบรรทัดที่สามค่ะ เดือนเมษายนมี สามสิบ วันใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เดือนเมษายนมี สามสิบ วันใช้อาหารสุนัข สามสิบ คูณเศษ สามสิบ ส่วน สิบสอง นะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะ เราจะตัดทอนโดยใช้สูตรคูณแม่หกนะคะ หกตัดกับ สิบสอง ได้สองนะคะ หกตัดกับ สามสิบ ได้ห้านะคะ ถามว่าเราตอบเลยไหมคะ ยังนะคะ เรายังไม่สามารถที่จะจับกันคูณกันได้นะคะ เด็กๆ เราจะต้องตัดทอนอีกรอบนึงโดยทำให้ตัวส่วนเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะ สังเกตค่ะ สอง จะต้องใช้แม่สองในการตัดทอนถึงจะเหลือหนึ่งใช่ไหมคะ และสังเกตตัวเลขค่ะ ระหว่าง สามสิบ กับ ห้า เราจะไปตัดทอนตัวไหนคะลูก ถูกต้องค่ะ ตัดทอน สามสิบ นะคะ เพราะว่าตัดทอนห้าไม่ลงตัวนะ เราจะใช้ตัวเลขที่มันลงตัวเท่านั้นนะคะ สอง ตัดสองได้หนึ่งนะคะ สอง ตัดกับ สามสิบ ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ต้องค่ะ สิบห้า เราจะเหลือ สิบห้า คูณกับห้า และส่วนด้วยหนึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะจับแค่ สิบห้า คูณกับห้า เท่านั้นนะคะ เด็กๆ สิบห้า คูณห้า ได้เท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องค่ะ ได้เท่ากับ เจ็ดสิบห้า นั่นก็คือ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะคะ เด็กๆ ดังนั้นในเดือนเมษายน บอยต้องซื้ออาหารให้สุนัขตัวนี้อย่างน้อย เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะคะ เด็กๆ ตอบค่ะ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะคะ ค่ะ การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละโดยใช้ความรู้เรื่องบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ข้อนี้เราก็จะอิงความรู้จาก ร้อยละที่คุณครูได้สอนก็คือความหมายของร้อยละนะคะ ที่คุณครูได้สอนในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ แล้วเอามาปรับใช้ในความรู้ในหน่วยนี้เนาะในเรื่องนี้เนาะถ้าพร้อมแล้วนะคะเด็กๆไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ เรื่องที่ครูจะนำมาสอนนะคะ ตัวนี้นะคะ เนื้อหาจะอยู่ที่หน้า สามสิบสี่ ในหนังสือ สสวท นะคะ เล่ม สอง ที่นักเรียนได้รับไปนะคะ ใครที่มีหนังสืออยู่ใกล้ตัวหนูสามารถเปิดประกอบเพื่อการดู ประกอบกับคลิปได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครดูคลิปอย่างเดียวแล้วไม่เข้าใจหนูสามารถเปิดในหนังสือเพิ่มเติมได้นะคะลูก มาค่ะ พิจารณาการแก้โจทย์ปัญหาต่อไปนี้นะคะ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็น ร้อยละ สามสิบหก ของนักเรียนทั้งหมด ถ้าโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมด สองพันสี่ร้อย คน มีนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็นกี่คน คิดเฉพาะคนที่ว่ายน้ำเป็นนะลูก บางคนว่ายน้ำไม่เป็นเขาจะไม่เอามาคิดนะคะ ร้อยละสามสิบหก นั่นก็คือหมายถึง ถ้าเด็กเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย คนจะมีคนที่ว่ายน้ำเป็นอยู่ สามสิบหก แต่ในที่นี้โรงเรียนทั้งหมดมี สองพันสี่ร้อย เราจะคิดยังไงไปดูกันค่ะ วิธีทำนะคะ จากข้อความโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็นร้อยละสามสิบหก ของนักเรียนทั้งหมดทั้งหมดนะคะ หมายความว่าอย่างไร มันก็คือหมายความว่าถ้าโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนหนึ่งร้อยคน จะมีนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็นอยู่ สามสิบหก คนนะคะ และมีนักเรียนที่ว่ายน้ำไม่เป็นอยู่เท่าไหร่คะเด็กๆ นั่นก็คือเอาหนึ่งร้อยลบกับจำนวนที่ว่ายน้ำเป็นใช่ไหมคะ มันก็จะเท่ากับ หกสิบสี่ คนนั่นเองค่ะ จากโจทย์นะคะ เราก็จะได้ว่านะคะ ถ้ามีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อย คน จะมีนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็นอยู่ สามสิบหก คนนะคะ โรงเรียนนี้มีทั้งหมด สองพันสี่ร้อย คน จะมีนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็นอยู่เท่าไหร่เลย เราจะเอามาคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ก็จะได้ดังนี้นะคะ เด็กๆ ถ้ามีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อย คน จะมีนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็นอยู่ สามสิบหก คนนะคะ ถ้ามีนักเรียนทั้งหมด หนึ่ง คน เราจะมีนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็นอยู่เศษ สามสิบหก ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ เด็กๆ ดังนั้นนะคะ โรงเรียนมีนักเรียนทั้งหมด สองพันสี่ร้อย คน จะมีนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็นอยู่ สองพันสี่ร้อย คูณ สามสิบหก ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ นักเรียนสังเกตค่ะ การตัดทอนตัวเลข เราจะต้องทำตัวส่วนข้างล่างตรงนี้ให้มันเป็น หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้น เอ้ย ขออภัยค่ะ ให้มันเป็นหนึ่งเท่านั้นนะคะ ตอนนี้มันเป็นหนึ่งร้อย สังเกตตัวเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์นะคะ มีไหมคะ มีค่ะ สองพันสี่ร้อย ใช่ไหมคะ เราก็จะตัดเลยค่ะ ข้างล่างศูนย์สองตัวนะคะ ตัดไปทีละตัวก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วก็ตัวที่สองเราก็ตัดไปตัวที่สองนะคะ ตอนนี้ข้างล่างเราเหลือหนึ่งหรือยังคะ เหลือแล้วนะคะ เด็กๆ เราก็จะเหลือทั้งหมด ยี่สิบสี่ คูณกับ สามสิบหก ซึ่งผลคูณก็จะได้เป็น แปดร้อยหกสิบสี่ คนนั่นเองนะคะ เด็กๆ ดังนั้นโรงเรียนนี้มีนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็นอยู่ แดร้อยหกสิบสี่ คนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนี้นะคะ คุณครูเอาตัวอย่างจากหน้า สามสิบห้า นะคะ มาอธิบายให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ มาดูค่ะ เอกมีที่ดิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตารางวา แบ่งพื้นที่สำหรับปลูกข้าว สำหรับปลูกข้าวนะคะ เด็กๆ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของที่ดินทั้งหมด หรือพูดในเรื่องของร้อยละนั่นก็คืออะไรคะ ร้อยละ แปดสิบสี่ นั่นเองนะคะ พื้นที่ที่เหลือใช้ เลี้ยงปลา เอกมีที่พื้นที่สำหรับเลี้ยงปลากี่กี่กี่ตารางวา นั่นก็คือใช้พื้นที่ที่เหลือนะคะ มาค่ะ วิธีคิดนะคะ ปลูกข้าว แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของที่ดินทั้งหมด หมายความว่า ถ้ามีที่ดินทั้งหมด หนึ่งร้อย ตารางวา ปลูกข้าว แปดสิบสี่ ตารางวา เหลือที่ดินสำหรับเลี้ยงปลา นั่นก็คือ หนึ่งร้อย ลบกับ แปดสิบสี่ ใช่ไหมคะเด็กๆ เท่ากับ สิบหก ตารางวานั่นเองนะคะ อันนี้คือวิธีคิดนะคะ มาเป็นวิธีทำค่ะ วิธีทำเราจะเขียนในลักษณะของบัญญัติไตรยางศ์เนาะ ถ้าเอกมีที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวา เป็นพื้นที่สำหรับเลี้ยงปลา สิบหก ตารางวานะคะ ถ้าเอกมีที่ดิน หนึ่ง ตารางวา เป็นพื้น เป็นพื้นที่สำหรับเลี้ยงปลา เศษ สิบหก ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ และบรรทัดที่สามค่ะ เอกมีที่ดิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตารางวา เป็นพื้นที่สำหรับเลี้ยงปลา นั่นก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คูณด้วยเศษ สิบหก ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ เด็กๆ ข้อนี้ถามว่าเราตัดทอนได้ไหม ได้นะคะ เด็กๆ ศูนย์ตัดศูนย์ได้หนึ่งตัวใช่ไหมคะ และหลังจากนั้นเราก็จะใช้สองในการตัดทอนนะคะ ข้อนี้นะคะเราก็จะได้เป็น สองร้อย ตารางวานะคะ เด็กๆ ดังนั้นเอกมีพื้นที่สำหรับเลี้ยงปลา สองร้อย ตารางวานะคะ ตอบจ้า ตอบ สองร้อย ตารางวานะคะ เด็กๆ ค่ะ หลังจากที่เราได้คิดแบบผ่านการแสดงวิธีความคิดที่เป็นบัญญัติไตรยางศ์นะคะ เด็กๆ เราก็จะมาลองใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ที่คุณครูได้สอนไปนะคะ เพื่อช่วยในการตรวจคำตอบในการ คิดหาคำตอบของโจทย์ในข้อนี้กันนะคะ นั่นก็คือนะคะ หา สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อย เอ้ย ขออภัยค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตารางวาใช่ไหมคะ เด็กๆ เราก็จะ กดนะคะ ผ่านเครื่องคิดเลขนะ ที่ไม่ใช่โทรศัพท์นะคะ เด็กๆ นั่นก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คูณด้วย สิบหก และตามด้วยเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เด็กๆ แสดงว่า สองร้อย ตารางวาเป็นคำตอบที่ถูกต้องแต่ ของใครนะคะ ใช้โทรศัพท์นะคะ บางยี่ห้อฟังก์ชันเนาะก็จะไม่เหมือนกัน หนูสามารถกดตัวเลขนะคะ ตามที่ขึ้นตรงเทปนะคะ แล้วสามารถกดเครื่องหมายเท่ากับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเด็กๆลองกดเครื่องคิดเลขที่มีในตัวของเรานะคะ ในอุปกรณ์มือถือที่เรามีนะคะ กดตามตัวอย่างดูก่อน ถ้าหนูกดแล้วยังไม่ได้คำตอบเป็นสองร้อย หนูลองกดเท่ากับตามอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราก็จะได้คำตอบนะคะเด็กๆ ค่ะ ข้อสังเกตนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับร้อยละของจำนวนนับ เริ่มจากการอ่านทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาก่อนนะเด็กๆนะ แล้วก็วิเคราะห์และแสดง ขออภัยค่ะ และวางแผนการแก้ปัญหา ซึ่งอาจใช้ความรู้บัญญัติไตรยางศ์ในการแก้ปัญหา จากนั้นดำเนินการหาคำตอบและตรวจคำตอบนะคะ นักเรียนอาจจะใช้ เอ่อ ขออภัยค่ะ ใช้เครื่องคิดเลขในการช่วยตรวจคำตอบได้นะคะเด็กๆค่ะ มาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ เด็กๆ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนจำนวน เก้าร้อยห้าสิบ คน วันนี้มีนักเรียนมาเรียน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมด วันนี้มีนักเรียนไม่มาเรียนกี่คน ก็คือโจทย์ให้เป็นอะไรมาคะ เป็นนักเรียนทั้งหมด แล้วก็เป็นนักเป็นเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนที่มาเรียน แต่โจทย์ถามอีกแบบหนึ่งเลยนะ โจทย์ถามว่ามีนักเรียนไม่มาเรียนกี่คน เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ความรู้ที่อิงกับตัวอย่างที่หนึ่งเมื่อกี้ที่คุณครูได้สอนไปนะคะเด็กๆ วิธีทำค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ โรงเรียนมีนักเรียนหนึ่งร้อยคน วันนี้ไม่มาเรียนอยู่กี่คนคะ ต้องค่ะ ไม่มาเรียนอยู่สองคนนะ ถ้าโรงเรียนนี้มีนักเรียนหนึ่งคน วันนี้ไม่มาเรียนอยู่เศษสองส่วนด้วยหนึ่งร้อยคนนะคะเด็กๆ โรงเรียนมีนักเรียน เก้าร้อยห้าสิบ คน วันนี้ไม่มาเรียนอยู่ เก้าร้อยห้าสิบ คูณด้วยเศษสองส่วนหนึ่งร้อยนะคะ ข้อนี้เราก็จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ สิบเก้า คนนะคะ ดังนั้นวันนี้มีนักเรียนไม่มาเรียนอยู่ สิบเก้า คน ตอบค่ะ สิบเก้า คนนะคะเด็กๆ ค่ะ จากตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ เราจะมาลองแสดงวิธีทำที่สองกันนะคะเด็กๆ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบ คน วันนี้มีนักเรียนมาเรียน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมด วันนี้มีนักเรียนไม่มาเรียนกี่คน นั่นก็คือยังเป็นโจทย์เดิมนะ แต่เราจะใช้วิธีคิดที่สอง มาดูวิธีคิดที่สองกันนะคะ เด็กๆ จะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ ถ้าโรงเรียนมีนักเรียนหนึ่งคน วันนี้มาเรียนเท่าไหร่คะ เก้าสิบแปด คน ถ้าโรงเรียนมีนักเรียนหนึ่งคน วันนี้มาเรียนเศษ เก้าสิบแปด ส่วนด้วยหนึ่งร้อยคน โรงเรียนมีนักเรียน เก้าร้อยห้าสิบ คน วันนี้มาเรียน เก้าร้อยห้าสิบ คูณเศษ เก้าสิบแปด ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ซึ่งผลคูณของตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด คนนะคะ อันนี้เป็นยอดของ คนที่มาเรียนนะคะ เด็กๆ แต่โจทย์ถาม ถามอะไรคะ ถามนักเรียนที่ไม่มาเรียน เพราะฉะนั้นเราก็จะคิดต่อค่ะ ดังนั้นวันนี้มีนักเรียนที่ไม่มาเรียนนั่นก็คือเอาจำนวนของนักเรียนทั้งหมดนะคะ นักเรียนทั้งหมดก็คือ เก้าร้อยห้าสิบ นะคะ ลบด้วยจำนวนนักเรียนที่เราหามาได้นะคะ ที่เขามาเรียนนะ เด็กๆ นั่นก็คือ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด ห้า เอ่อ ขออภัยค่ะ เก้าร้อยห้าสิบ ลบ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้เท่ากับ สิบเก้า คนนั่นเองนะคะ เด็กๆ ตอบค่ะ สิบเก้า คน มันคิดได้สองวิธีนะคะ เด็กๆ นักเรียนจะคิดวิธีที่หนึ่งก็ได้ ก็คือลบออกก่อนแล้วค่อยเอามาคิด หรือคิดก่อนแล้วค่อยเอาไปลบนะคะ เราก็จะได้คำตอบเหมือนกันนะคะ เด็กๆ ค่ะ สรุปนะคะ ความรู้ที่เราได้จากเรื่องนี้นั่นก็คือ การแก้โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับร้อยละของจำนวนนับนะคะ นักเรียนจะต้องเริ่มจากการอ่านทำความเข้าใจโจทย์ก่อนนะลูกแล้วค่ะ แล้วก็วิเคราะห์แล้วก็วางแผนการแก้ปัญหานะคะ ซึ่งเราจะใช้ความรู้เรื่องบัญญัติไตรยางศ์เข้าไปช่วยในการแก้โจทย์ปัญหาก็ได้นะคะ หลังจากนั้นดำเนินการหาคำตอบนะคะ และ ตรวจสอบคำตอบ ซึ่งการตรวจสอบคำตอบนักเรียนค่ะ คุณครูสอนวิธีการกดเครื่องคิดเลขไปแล้วใช่ไหมคะ สอนวิธีการกดเครื่องเอ่อคิดเลขที่เป็นฟังก์ชันที่ไม่เหมือนเขา หรือใช้ในโทรศัพท์ใช่ไหมคะ สอนไปแล้วทั้งสองวิธี นักเรียนสามารถเอาความรู้ตรงนั้นมาช่วยตรวจคำตอบได้นะคะ เด็กๆ ค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ที่จะให้นักเรียนได้ฝึกทักษะกันนั้นก็คือแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหก นะคะ เด็กๆ อยู่ที่หน้า ยี่สิบห้า นะคะ โดยให้นักเรียนทำข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สาม นะ หลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนส่งมาแล้วไม่มีชื่อชั้นเลขที่คุณครูก็ไม่สามารถให้คะแนนได้นะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูน้ำอ้อยก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ ขอให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดเพื่อเป็นการพัฒนาตนเองเนาะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆ ใน อี พี ต่อไปค่ะ บ๊ายบายนะคะ